เทคนิค 5 ปอ เริ่มต้นเรียนภาษาอาหรับในปี 2021 ปีใหม่เริ่มใหม่เก่งอาหรับกันสักทีนะคะ ใครที่อยากได้อาหรับต้องดูคลิปนี้ เพราะภาษาอาหรับ 5 นาที เอาเทคนิค 5 ปอ เก่งอาหรับชัวร์ๆสำหรับคนเริ่มต้นเรียนภาษาอาหรับค่ะ ปอที่ 1 ปรับทัศนคติไม่ต้องตกใจไปนะคะ ไม่ใช่ปอนั้นค่ะ ปรับทัศนคติที่ว่าก็คือปรับทัศนคติของเราเลิกคิดสักทีนะคะ ว่าภาษาอาหรับมันยาก เพราะความเป็นจริงแล้วภาษาอาหรับง่ายมากๆค่ะ ถึงแม้ตอนนี้เราอาจจะยังไม่เชื่อนะคะ แต่หลอกตัวเองไปหน่อยก็ดีนะคะ เพราะการที่เราหลอกสมองตัวเองนะคะ ว่าภาษาอาหรับง่าย จะส่งผลทำให้สมองของเราเปิดรับการเรียนรู้ต่างๆ มากขึ้นค่ะ ปอที่ 2 ปฏิวัติวงการ อยากทำให้มันเกิดผลขึ้นจริงๆ ก็ต้องปฏิวัติตัวเองกันหน่อยนะคะ หยิบมือถือขึ้นมาเลยนะคะ แล้วกดไปที่เมนู หลังจากนั้นเปลี่ยนภาษาให้โทรศัพท์ตัวเองกลายเป็นภาษาอาหรับให้หมดเลยค่ะ เทคนิคนี้นะคะจะทำให้เราเกิดความเคยชินในภาษาอาหรับมากขึ้น เป็นการนำภาษาอาหรับเข้ามาอยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้น และที่สำคัญนะคะ เรายังได้คำศัพท์ต่างๆ ที่อยู่ในมือถืออีกด้วยนะคะ เป็นคำศัพท์ง่ายๆที่เราจะเห็นทุกวันและได้ใช้ทุกนาทีเลยล่ะค่ะ ปอที่ 3 เปิดไปเรื่อยๆ เปิดไปเลยค่ะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับภาษาอาหรับนะคะ เปิดไปตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ เพราะเป็นการทำให้หูของเรานะคะ รู้สึกคุ้นชินกับเสียงของภาษาอาหรับมากขึ้น และเมื่อเราอยู่กับมันบ่อยขึ้น ยังเป็นการทำให้จิตใจของเรารู้สึกว่าภาษาอาหรับยากลดน้อยลงอีกด้วยค่ะ ซึ่งสมัยนี้ทุกคนก็เข้าถึงช่อง YouTube ได้แบบง่ายๆเลยนะคะ เราก็มีช่อง YouTube แนะนำด้วย ช่อง YouTube เหล่านี้นะคะ เป็นช่อง YouTube ที่สอนภาษาอาหรับแบบง่ายๆ ได้คำศัพท์ที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นนิทานสนุกๆ ทุกคนลองไปเปิดฟังกันดูนะคะ และปอที่ 4 เปิด Dictionary Dictionary ถือว่าเป็นอาวุธคู่ใจของนักเรียนภาษาทุกคนเลยนะคะ ไม่มีไม่ได้ค่ะ ซึ่งทุกวันนี้เราก็เข้าถึงแอป Arabic Dictionary ได้ง่ายๆเลยนะคะ2แอปนี้แนะนำจริงๆค่ะว่าต้องมี แล้วก็แน่นอนที่ทุกคนรู้จักก็คือ Google Translate นั่นเองนะคะ สงสัยคำไหนก็เปิดหาได้เลย การเรียนภาษาอาหรับมันง่ายแค่ปลายนิ้วค่ะ และปอที่ 5 เปิดประสบการณ์ ถ้าใครมีโอกาสนะคะ อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนออกไปเปิดโลกเปิดประสบการณ์ให้ตัวเองค่ะ โดยการพยายามพาตัวเองเข้าไปอยู่ในที่ที่มีเจ้าของภาษาเยอะๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชาวอาหรับเยอะๆ ในประเทศไทยเองก็มีนะคะ หรือในสถานศึกษาโรงเรียนมหาวิทยาลัยที่มีชาวอาหรับอยู่ เมื่อไหร่ที่ได้เจอเขาแล้วพยายามเข้าไปพูดคุย สนทนาเพื่อเป็นการฝึกทักษะทั้งหมดที่เราได้เตรียมมาตั้งแต่ข้อแรกๆนะคะ และได้เป็นการเอาไปใช้งานจริงอีกด้วยค่ะ อยากจะกระซิบไว้นะคะ ว่าคนอาหรับเขาใจดีค่ะ ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปอายนะคะ เข้าไปขอคุยขอพูดกับเขาได้เลย เขายินดีที่จะช่วยเราฝึกค่ะ ถ้าทุกคนเอาไปปรับใช้ตามนี้นะคะ รับรองเลยว่าได้ผลแน่นอน แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย อ๋อสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นเรียนภาษาอาหรับนะคะ เรามีคอร์สปูพื้นฐานภาษาอาหรับให้ด้วยค่ะ ทักแชทได้เลยนะ บ๊ายบาย